ดูน้ำค้างเอ้ยดูน้ำเออใช่รถ
ขวาเนี่ยอะไรเนี่ยวัดอีกเหรอ
มันฝนตกเลยรถอะดูหลังคาดิ เปียกเปียก
นี่กระจกกัน มองไม่เห็น
แล้วก็ลากกระเป๋ายาวที่พักตามตลาดตรงไหนก็ตรงไหนก็ว่าไป หาดอัมพวาและที่พักก็อยู่ข้างบนข้างล่างก็ลงมาเดิน ชมนู่นนี่นั่น
จริงๆมันต้องกดเอา
แม่นึกว่าอยู่สกายวอล์กไม่นึกว่าอยู่
ให้ลูกค้ามา
ใกล้ๆกับตลาดคนเดินถนนคนเดินอยู่คนละทิศนะ
มันอยู่สุดโค้งด้านซ้ายอะ
ไอ้ที่อายเวเนี่ยของเขาสวยมาก แต่ก็ว่าที่นี่ก็ติดอันดับนะเปิดใหม่ก็ ตอนวันเขาเปิดก็ผู้ว่ามาเปิดก็คนเต็มดิ
นี่ถ้าเกิดไอ้เส้นที่ขับมา แล้วเป็นหมอกอย่างเงี้ยโอ้โหเมื่อไหร่ถึงวะ
แต่ปูมันตัวแม่ซื้อชนิดตัวเล็กอะมันมีตัวเล็กตัวกลาง เขาถามว่าตัวเล็กตัวใหญ่บอกตัวเล็กสุดแม่กลัวแข็งแม่ มันกรอบๆเออก็สงสัยก็คั่วรสดีพอดีเลยไม่ต้องมีน้ำจิ้มไม่มีอะไร
ที่จอดรถฟรี คืออะไรวะที่จอดรถทัวร์
อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อตั๋วแล้วก็คัดกรองก่อนนะคะ เพราะว่าสกายวอล์กเราจะขึ้นไปได้ก็ ตอน7 โมง
หมู
ครับ
กำลังคิดว่านอกจาก2 เข็มแล้วยังต้องมีผลตรวจภายใน72 ชั่วโมงด้วยอ่ะ
อ๋อ บางทีก็รอดูก่อน
เราถามก่อน
ใช่
แม่
อืม ไม่มี อ๋อซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ
ช้างด้วยไหม ดูช้างด้วยไหมคะ เอาแพ็กเกจไหน ขอบคุณนะคะเอาลงชื่อที่โต๊ะทุกคนแล้วก็เอาตัวนี้ได้รองเท้าด้านโน้นแล้วจุดขึ้นรถจะอยู่ต้นสักค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลงชื่อทำประกันกันก่อนนะคะ เราได้รองเท้าใหม่ เราได้รองเท้าใหม่มาสี่คู่ รองเท้าใหม่มาสี่คู่
เนี่ยเป็นรองเท้าผ้าอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่จริงๆอ่ะแม่จะใส่อันเนี้ยหุ้มรองเท้าแม่ก็ได้นะ
ไป
ได้ไหม
หุ้มได้แหละ
ไปเขาให้เราเลย
เออ
เราไม่ต้องเอามาคืนเขา
ก็หลังจากซื้อนี่ เก็บบัตรประชาชนยัง เอาไปเปล่า ถ้าเกิดไม่ไปก็ไม่ต้องขึ้น แม่ไปนั่งข้างหนูไหมหรือว่าไง
นั่งตรงนั้นก็ได้
นั่งตรงนั้นก็ได้ จับดีๆนะ บนหัวมีที่จับนะ อ๋อโอเค หล่นเคสอย่างนี้แม่ซื้อให้ใหม่นะ ครบปียังถ้าเกิดครบปีก็ประกันหมดแล้วนะ แม่เอาไหม
คืออะไรอะลูก
ไม่รู้เขาบอกว่าของทำต้นหมาก
อ๋อเขาไหว้พระค่ะขอพร
ไว้ห้าใหญ่ค่ะ แล้วแต่กำลังศรัทธาค่ะ
เอามองเลยนะ
ไหนล่ะ
เนี่ย
รองเท้า
รองเท้าพี่พิปปี้ไงเอามา
ยังไม่พูดถึงรองเท้าเห็นเขาไม่ใส่กันนะ
รองเท้า ไม่รองเท้ามันไม่ต้องใส่แต่ว่ามันก็ใส่นี่ไง เนี่ยต้องมาใส่รองเท้าทีนี้
ไปนั่งเก้าอี้เราสวมทับเลยครับ สวมทับเลยหมอกกำลังสวยครับไอน้ำแล้วก็ไอหมอก กำลังขึ้นมากำลังสวย
คนละคู่
อีไหนนั่นนะเข้าไปเยียบวนเบิ่งเด้อเป็ดหน้าบ่หันติดกันไล่โหดลง
เดี๋ยวผมได้แล้ว
มาสองข้าง
เราถ่ายรูปแล้วก็เราลงมา
บ่หญ้าบ่ติดแล้วหญ้าน่ะมันฮู้หึงเบิ่งหึงประกาศหึงบอกแนวว่ามันบ่ฟัง
เอามา
ย่ามันบ่หันติดเราอันนี้ฮีมันบ่ฮูดแล้วมองจับบ้วงแล้วมันฮูดเลยว่ะ
ตา
ใส่ใช่ไหม
ลำโพงมาไว้หันเปิดถึงแล้วแดดเปิดนี่
ใส่ใช่ไหม
ไว้นั่นนี่ก็
ไปแล้ว
มัน
บ่มาบางทีนี่บอกว่าคือไปเอาอัน
ลำ
เอาบ่ฮาวให้เมียมาค่ายบ่
เป็นลำโพงขึ้นไฟแช่ที่มัน นอคออยู่ในนอคอสองคน
ส่งหนึ่งข้าง
ยายบุญคันยายบุญมาให้เราอยู่
อะไรนะ
ส่งตีนมา
หัน มื้อนี้นะเขาว่าพ่อบ่มานี่ว่าอีหมา
เอาแล้วชักกลับทำไมโอ้จับหัวไว้ก่อนนะเดี๋ยวล้มนะ จับหัวไว้ดีนะ
แค่นี้เอง ไม่เหมือนที่อายเวงอายเวงไกลออกไปเยอะอันนี้นิดเดียว
ไอ้นั่นก็ใส่รองเท้านี้เหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ใช่แต่ว่าอันนี้นิดเดียว
อ่ะฮะ
อายเวงเยอะ
โอ้ย
โอ้ยยา
นี่นิดเดียว
เฮ้ย มันเป็นเข้าโค้งพอดีนะ
อุ้ย โอ้สวย
เหมือนจะลุกเลย เนี่ยข้างหน้าเป็น ถ่ายกลับมาแล้วถึงจะเห็นพระ ถ่ายกลับมา เนี่ยมันก็จะ
ลื่นไหมเนี่ย
จริงอะมันน่าจะใส่กว่านี้แต่นี่ก็อุ้ยลื่นลื่นลื่น
เพราะนั้นแม่ถึงได้จับ
ถึงจะเป็นยางก็ลื่น เมื่อกี้ลองถูๆแล้วลื่น เป็นเพราะไอ้น้ำ ลื่น จริงๆมันต้องอย่างนี้นะหมายถึงว่ามันถ้าเกิดมากลางวันกว่านี้มันจะใสเห็นข้างล่างแหละ
มาอย่างนี้ก็ไม่เห็นหมอกเลย นั่นนะมันไม่เห็นหมอกเลย
ลื่นลื่นลื่น
เปียกเลยตรงมือ
ไม่เป็นไร
โอ้ที่เหมือนที่เราไม่ไปดีนะแต่เราเห็นของไว้มันไปของมันไป ที่เรากินทานนิดเดียว
นี่ลื่นลื่น เพราะว่ามัน มันร้อนแล้ว ใช้วิธีคือ
อ่ามันอยู่ในนั้นเลย
แล้วมันค่อยไหลออกจากในนั้นออกมาทางขวา จริงๆแล้วก็คือเมฆที่มันลมต่ำ
เนี่ยมันอยู่ในหุบนี้เลยมันไหลไปทางแม่โขงนะมันไหลไปทางข้ามแม่น้ำไปอ่ะ
ลมน่าจะพัดจากทางนู้นมาออกมาไหม มันก็เลย
นี่ตรงเนี้ยสวยใช่ไหมนี่ก่อน
อีกน้ำนู่นนะ
ลาวเอาอะไรไม่ได้
อ๋อที่เราเห็นหลังคาแวบๆลาวมาแล้ว
อืม
ตรงนี้อ่ะเห็นหลังคาอะไรนี่ตรงนี้
ลาวเข้าน่าจะเป็น ช่วงอุบลช่วง
ลาวเนี่ยเพราะว่าเรามันอยู่ได้เราได้แต่ฝั่งนี้ไอ้นี่ไม่เกี่ยว
เยอะ
เกาะนี้อาจจะเป็นลาว
ระเบิดทิ้งก่อน สมัยนั้นน่าระเบิด
ตรงนั้นเป็นน้ำไหมอ่ะ
ใช่
น้ำใครจะไปทำอะไรมันอ่ะมันพุ่งออกมาจากรูนั่นเลย
ไทยไม่เคยแพ้เลย
อืม
ฝรั่งเศสไม่ได้ คือ มีบทเรียนฝรั่งเศสเลยว่า
อืม ไหลเป็น
ไทยไม่เคยแพ้เลยไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ไทยอ่ะ
มันเกิดขึ้นตรงนั้นมันเกิดขึ้นตรงนั้น
ฝรั่ง
เออมันขึ้นเป็นเหมือนคนก่อไฟเลยแต่ไม่ใช่ หมอกนั่นแหละ
แม่น้ำกระปู วัดแม่น้ำแสงสี ร้านเลยมานี่ วัดป่าสวนองุ่นสาลิกา วัดจอมมณี มีสวนองุ่นเยอะจัง พระเสี่ยงพระแย้ม วัดโพสีใส วัดโพใสสี
มาถ่ายเนี่ยสกายวอล์กนี่หน่อย
บ้านโบราณ 300 ปีอยู่ตรงไหนวะ หาดนางคอย
นี่มาถ่ายอะไรที่นี่หน่อยป้าย
หมอถ่ายตรงนี้ให้แม่หน่อย